ณัฐพล เหมือนภูเขียว ม.6/13 เลขที่ 18 งานครั้งที่ 2 เรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยาฉบับราชบัณฑิตสถานให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคน ที่เพิ่มหรือลดในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมผลของการย้ายถิ่นเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติก็คือแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วยการเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรสของคนที่ร่วมกันเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ชัชพล ทรงสุนทร ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยสาเหตุมี 3 ประการคือ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากร 3 ประชากรคือ การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การตาย การย้ายถิ่น การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิธีที่ทารกคลอดออกมาจากมารดาแบ่งออกเป็นสองแบบคือ 1. การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกที่ออกจากครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียง1วันก็ถือว่าการเกิดมีชีพทั้งนั้น 2. การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่เป็นการคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ 5 เดือนไปแล้ว และทารกนั้นตายก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการกำเนิดบุตรเท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัดหลายมาตรการ ที่นิยมใช้มาก ได้แก่ 1. อัตราการเกิดหรืออัตราการหย่าร้าง คือจำนวนคนเกิดในแต่ละปีต่อประชากรในวัยกลางปี 1,000 คนมีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ 2. อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดหนึ่งปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ 3. อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันเจริญพันธุ์หนึ่งปีต่อสตรี 1,000 คนในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ 1. อายุแรกสมรส 2. ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน 3. ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย 4. ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย 5. ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว 6. ขนบธรรมเนียมและศาสนา 7. ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองและชนบท 8. ทัศนคติและการปฏิบัติตนในกลุ่มการคุมกำเนิด 9. นโยบายของรัฐ 10. การเข้าร่วมแรงงานและประเภทอาชีพของสตรี การตาย การตายคือการสูญเสียสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายในการเกิด การตายทำให้